พระเจ้าทรงอยู่ใกล้กว่าที่คิด วางใจในพระองค์ สดุดีแห่งความหวัง เคยหรือไม่ เมื่อคุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถาโถมใส่คุณ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยยึดมั่นกำลังสั่นคลอน และกำลังจะพังทลายลง ในช่วงเวลาเช่นนั้น คุณจะหันไปหาใคร หรือพึ่งพาใคร ใครคือที่พึ่งในวันที่หัวใจของคุณเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ ในวันนี้ TrueAnswer ขอเชิญพี่น้องทุกท่านมาใช้เวลาอยู่ในความนิ่งสงบ เพื่อฟังพระคำและฟังเสียงพระเจ้า ขอพระองค์เสริมกำลังใหม่และความหวังใจ และเยียวยาจิตใจของคุณ ผ่านบทเพลงสดุดีแห่งความหวังและความวางใจ ในยามทุกข์ พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ เมื่อพายุซัดสาดใจให้หวั่นไหว เมื่อหนทางมืดมัวและไร้จุดหมาย ข้าพเจ้าร้องทูลต่อพระองค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าในทุกเวลา พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก จงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า เราจะเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราจะเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ หนึ่ง และ สิบ ข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้น มองไปสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่ และเมื่อถามว่าความช่วยเหลือของเรามาจากไหน คำตอบก้องในใจด้วยเสียงมั่นใจว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงสร้าง พระองค์ทรงเป็นผู้รักษา และพระองค์ทรงช่วยเหลือเรา ข้าพเจ้าจะเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเยโฮวา ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไป พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มไป สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสาม แม้ศัตรูจะล้อมรอบกาย และภัยร้ายจะคืบคลานมาใกล้ตัว จิตใจของข้าพเจ้ามั่นคงไม่กลัวสิ่งใด เพราะพระเจ้าสถิตกับข้าพเจ้า ในท่ามกลางความมืดทั้งหลาย พระองค์ทรงออกรบแทนข้า และประทานชัยชนะเหนือความกลัวและความแพ้พ่าย แม้ข้าพระองค์เดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความเมตตาจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเยโฮวาสืบไปเป็นนิจ สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่ถึงหก พระเจ้าทรงสดับเสียงร้องร่ำไห้ในยามราตรี และทรงเปลี่ยนการคร่ำครวญให้เป็นบทเพลงแห่งความยินดี ทรงยกย่องข้าพเจ้าให้มีเกียรติ แม้ภายในใจจะชุ่มโชกไปด้วยความเศร้าโศกเต็มที แต่ความหวังแห่งศักดิ์ศรีส่องสว่างขึ้นกลางดวงใจ เพราะข้าพเจ้ารู้ว่า พระองค์ทรงอยู่ที่นี่ สำหรับข้าพระองค์ พระองค์ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงถอดเสื้อผ้ากระสอบของข้าพระองค์ออก และทรงคาดเอวข้าพระองค์ด้วยความยินดี เพื่อจิตวิญญาณของข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์และไม่นิ่งเงียบ โอข้าแต่พระเยโฮวา พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะถวายโมทนาแด่พระองค์เป็นนิจ สดุดีบทที่ สามสิบ ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ข้าพเจ้าจะร้องเพลงถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจที่สัตย์ซื่อ และจะกล่าวถึงพระเมตตาของพระองค์ทุกวันทุกเวลา แม้ว่ายามวิกฤตจะไม่หายไปในชั่วพริบตา แต่ข้าพเจ้ารู้ว่า พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าเลย เกรงว่าศัตรูของข้าพระองค์จะว่าเราชนะเขาแล้ว เกรงว่าคู่อริของข้าพระองค์จะเปรมปรีเพราะข้าพระองค์กำลังหวั่นไหว แต่ข้าพระองค์วางใจในความเมตตาของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในความรอดของพระองค์ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสรรเสริญพระเยโฮวา เพราะว่าพระองค์ทรงกระทำแก่ข้าพเจ้าอย่างบริบูรณ์ สดุดีบทที่ สิบสาม ข้อ สี่ถึงหก หากวันนี้คุณกำลังเหนื่อยล้า หากคุณกำลังทุกข์ใจกระวนกระวาย หากคุณกำลังรอคอยความช่วยเหลือ จงจำไว้ว่า พระเจ้าไม่เคยอยู่ห่างไกล พระหัตถ์ของพระองค์ยังคงยื่นมาเสมอ พระองค์ทรงฟัง พระองค์ทรงเข้าใจ และพระองค์ทรงช่วยได้เสมอพระองค์ทรงเอื้อมมาจากที่สูง ทรงจับข้าพเจ้า พระองค์ทรงดึงข้าพเจ้าออกมาจากน้ำอันมากหลาย พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรูเข้มแข็งของข้าพเจ้า และจากบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้า เพราะเขามีอานุภาพเกินกว่าข้าพเจ้ามากนัก สดุดีบทที่ สิบแปด ข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ด้วยความปรึกษาของพระองค์ และภายหลัง พระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ สดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ แม้ถึงที่นั่น พระหัตถ์ของพระองค์จะนำข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะยึดข้าพระองค์ไว้ สดุดี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อ สิบ เมื่อคนชอบธรรมร้องทูลขอ พระเยโฮวาทรงสดับ และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา พระเยโฮวาทรงอยู่ใกล้ ผู้ที่จิตใจฟกช้ำ และทรงช่วยผู้ที่จิตใจสำนึกผิดให้รอด สดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พี่น้องทุกท่านครับ วางใจในพระเจ้าเถิด แม้ในยามที่ใจคุณสั่นไหว เพราะในท่ามกลางความทุกข์ยากทั้งปวง พระเจ้าทรงอยู่ พระองค์ทรงอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ชาโลม ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ True Answer พระเยซูคริสต์คือคำตอบ